สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน ค่ะวันนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดนี่ค่ะ มีด แหลมทรงใบข้าว กับมีดขอปากนกแก้ว กับมีดโต้ปลายตัด เบิ่งอันแรกเนาะค่ะ เบิ่งอันอยู่ล่างก่อนเนาะค่ะ อันอยู่ข้างล่างนี่ มีด แหลมทรงใบข้าวนี่ค่ะ มีดแหลม นี่ค่ะมีดแหลมทรงใบข้าวด้ามบ้อง มีดแหลมทรงใบข้าวด้ามบ้องนี่ก็ หนึ่งจุดแปดคูณสิบนิ้ว อันนี้ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ หนึ่งจุดแปดคูณสิบนิ้วราคาหกร้อยบาทด้ามบ้องค่ะ นี่ค่ะ คมมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเป็นต้องการด้ามบ้องเนาะค่ะเบิ่ง สันหกมิล นะคะ สวยมากๆเลย มีดแหลมทรงใบข้าวด้ามบ้อง นะคะ อันต่อมามาเบิง มีดขอปากนกแก้ว มีดขอปากนกแก้ววัดจากปลายสุดด้ามมีดวัดจากปลายมีดสุดด้ามมีดสิบสี่นิ้วราคาสี่ร้อยบาท อันนี้เพิ่นบ่ต้องการหนักเพิ่นบ่ต้องการยาวเพิ่นว่า ยายนงเฮ็ดให้แหน่เฮ็ดน้อยๆแค่สิบสี่นิ้ว อันนี้สิบสี่นิ้วราคาสิบร้อยบาท สี่ร้อยบาทค่ะนี่ สองจุดห้าคูณ สิบสี่นิ้ว คือวัดจากปลายสุดด้ามเด้อค่ะสิบสี่นิ้ว อันนี้ราคาสี่ร้อยบาท ลูกค้าเพิ่นบ่เอาเอาเอาหนักเพิ่นต้องการเบาๆเพิ่นว่าเฮ็ดเบาๆให้แน่ยายนกก็จัดให้ค่ะ คนเฮาลางเออนั่นเนาะค่ะ แต่ละคนก็ชอบบ่คือกันมักบ่คือกันลางคนก็มักหนักลางคนก็มักเบา อันนี้เพิ่นว่าชอบเบาๆฟันก็ได้เด้อค่ะ เบาๆนี่ เอาเบาๆนี่ฟันได้ ฟันใหม่ได้ลุยลุยใหม่ได้ทั้ง ไอ้ทั้งสะถางหญ้าไหมคะ สู่สู่ใหม่ได้ถางหญ้าได้ นี่ค่ะ คมบางๆ เพิ่นบ่ต้องการไอ้หนักเนาะเพิ่นใส่งานเบาๆเพิ่นว่า แต่ต่อมามาเบิ่ง มีดโต้ปลายตัดค่ะ มีดโต้ปลายตัด สองจุดห้าคูณสิบหกนิ้ว นี่ค่ะมีดโต้ปลายตัด อันนี้สิบหกนิ้ววัดจากปลายสุดด้ามเลยค่ะ อันนี้ สิบหกนิ้วราคาสี่ร้อยบาท ด้ามบ้องค่ะนี่มีดโต้ ปลายตัดด้ามบ้อง นี่ค่ะเบิ่ง สวยสวย มึงแต่เสียงเล็กแหนบด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะ จะกังวานมากๆเลยค่ะ ขอให้เบิ่งเนาะยายนงค์ก็ เอ่อขอมือเดียวเลยค่ะมือนี้ถือโทรศัพท์ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ปลายตัดอยากได้มีดขอปากนกแก้วหรือว่าอยากได้ มีดแหลมทรงใบข้าวด้ามบ้องกระโทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะพี่น้อง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ หรือจะคุยกับยายนงทางไลน์ก็ได้ เบิ่งแล้วก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนงนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีจ้า